ทุกคนเคยเจอปัญหาการคุยกับ AI แล้วไม่ได้คำตอบที่ต้องการไหมครับ ไม่ว่าจะถามยังไงมันก็ไม่ตอบคำถามที่ตรงใจเราสักที จนบางครั้งก็รู้สึกว่า AI มันช่างโง่เหลือเกินครับทำไมมันตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้ จริงๆจะบอกว่า AI มันไม่ได้โง่หรอกครับ แล้วมันก็ไม่ได้พลาดด้วย แต่มันกำลังหิวข้าวครับ และวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการป้อนข้าวให้กับ AI เพื่อให้มันเก่งขึ้นฉลาดขึ้น และตอบคำถามให้ตรงใจเราได้มากขึ้นนั่นเองครับ ข้าวในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นกับข้าวสั่งผัดกะเพราข้าวขาหมูให้ AI กินไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ในที่นี้มันคือสูตรในการคุยกับ AI ครับผ่าน framework ที่เรียกว่า RICE หรือว่า RICE Framework นั่นเองครับ ถึงแม้ว่า AI มันจะฉลาดมากๆนะครับ แต่บางครั้งมันก็ต้องการเติมพลังงานครับ เพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ และพลังงานในที่นี้ก็เป็นบทบาทสมมุติที่ผมยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพนะครับ ว่าเวลาเราจะคุยกับ AI เนี่ย ผมอยากจะให้คุยผ่าน 4 framework นี้ครับ ตัวย่อคือ RICE RICE ที่แปลว่าข้าวนั่นเองครับ เติมข้าวให้กับ AI คิดตามกันไปทีละข้อได้เลยนะครับ R นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ role role ในที่นี้ก็คือบทบาทครับ การจะคุยกับ AI ในขั้นแรกนะครับ เราจะต้องสมมุติบทบาทให้เขาก่อนนะครับว่าต้องการจะให้เขาเป็นอะไรนะครับ I นะครับก็คือ Instruction นะครับก็คือบอกเขาให้ชัดเจนครับว่าต้องการให้เขาทำอะไร C คือ Context นะครับหรือว่าบริบทข้อมูลแวดล้อมครับต้องให้ข้อมูลพื้นฐานกับเขาว่าต้องการให้เขาทำอะไรกับสิ่งไหนนะครับและสุดท้ายคือ E Example ครับก็คือต้องแจ้งเขาให้ชัดเจนว่าต้องการให้เขาออกคำตอบมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับลองดูคร่าวๆตรงนี้อาจจะยังนึกภาพตามไม่ออกเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูทีละ step เลยครับเดี๋ยวผมจะลองคุยกับ AI แบบปกติที่เราใช้งานกันดูนะครับ เมื่อเราเปิด ChatGPT หรือว่า AI ตัวอื่นๆขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะพิมพ์ไปอย่างเช่นว่าช่วยเขียนโพสต์ขายเสื้อผ้าผู้หญิงให้หน่อยนะครับสมมุตินะครับแล้ว AI ก็จะเขียนมาให้เลยครับ แน่นอนนี่คือตัวอย่างโพสต์เสื้อผ้าสวยๆใส่แล้วดูดีทุกมุมไม่ต้องรอวันพิเศษ งานคัดพิเศษใส่สบายนะครับพร้อมส่งทุกแบบสต็อกแน่นพร้อมมีแฮชแท็กด้วยนะครับคือ AI ก็จะพยายามเขียนมาเท่าที่มันรู้นะครับณตอนนี้เนี่ยมันก็รู้แค่ว่าเราต้องการโพสต์สำหรับขายเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลองให้ข้าว AI ดูแล้วลองเขียนคำสั่งใหม่ดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับข้าวของ AI มีทั้งหมด 4 คำนะครับ RICE เดี๋ยวผมจะเริ่มเขียนทีละคำเลยนะครับอันดับแรกคือ role นะครับเราต้องการเขียนโพสต์เพื่อขายเสื้อผ้าใช่ไหมครับก็กำหนดให้บทบาทของ AI ก็คือคุณคือนักเขียนคอนเทนต์มืออาชีพครับจากนั้น I instruction นะครับคือคำสั่งที่เราต้องการให้เขาทำครับอาจจะสั่งให้ช่วยเขียนโพสต์ขายเสื้อผ้าผู้หญิงแบบสายหวานครับจากนั้น C คือ context นะครับหรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราต้องการจะเอาโพสต์นี้ไปทำอะไรนะครับหรือว่าเขียนโพสต์นี้ให้กับใครอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะเขียนเป็นสำหรับกลุ่มวัย 25-40 ปี สายแฟชั่นจะเอาไปโพสต์ใน Facebook ครับและคำสุดท้ายคือตัว E example นะครับก็คือการให้ตัวอย่างกับเขาว่าเราต้องการโพสต์ออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็อาจจะเขียนเป็นว่าขอแคปชั่นน่ารักน่ารักนะครับแซวเบาๆสไตล์เพื่อนคุยกันครับเมื่อป้อนข้าว AI เรียบร้อยแล้วก็มาลองดูกันเลยครับว่าคำตอบจะเป็นยังไงมาแล้วครับ AI จะมีการทวนคำสั่งนิดนึงนะครับก่อนจะโพสต์ให้เราดูครับจะหวานให้สุดหรือหยุดที่ตู้เสื้อผ้าไม่ได้แล้วแม่ <laughs> แค่เห็นก็ใจสั่นใส่แล้วแฟนต้องถามว่าชุดใหม่อีกแล้วเหรอนะครับอันนี้มันก็จะใส่ไปตาม context หรือว่าตามรูปแบบที่เราให้ไปเลยนะครับเรียบร้อยข้อมูลครบถ้วนครับรวมถึงแฮชแท็กด้วยนะครับก็จะเห็นข้อแตกต่างนะครับจากตอนแรกที่เขาก็จะอาจจะเขียนไปในเบื้องต้นที่อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับพอเราให้รูปแบบไปชัดเจนมากขึ้นป้อนข้าวเข้าไปเต็มๆ4คำเนี่ยเขาก็อาจจะเขียนได้โดนใจแล้วก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสมมุติผมอาจจะอยากไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับอาจจะถามว่าวางแผนเที่ยวเชียงใหม่ให้หน่อย3วัน2คืนนะครับใช้เวลาแป๊บเดียว AI ก็เขียนมาให้เลยครับมีการค้นหารูปภาพมาให้ด้วยครับก็จะบอกว่านี่คือแผนเที่ยวนะครับวันแรกชมเมืองเก่าไหว้พระสุดคลาสสิกนะครับเช้าสายบ่ายเย็นให้กิจกรรมมาเยอะแยะเลยครับก็คือให้แผนเที่ยวมาแบบเต็มๆเลยครับใครจะไปเที่ยวก็อาจจะสามารถตามรอยจากนี้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าพออ่านจบแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับไปแหล่งท่องเที่ยวไปดอยอินทนนท์ไปดอยสุเทพไปชมวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการแผนเที่ยวแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการจะถามข้อมูลท่องเที่ยวจาก AI ถ้าเราใส่ข้าวไปครบ4คำเต็มๆเนี่ยมันก็อาจจะได้แผนที่ตรงใจมากกว่ามาลองกันดูเลยครับอันดับแรกตัว R นะครับกำหนดบทบาทให้กับ AI ก่อนนะครับให้ AI เป็นผู้ช่วยวางแผนท่องเที่ยวประเทศไทยครับจากนั้นตัว I ครับสิ่งที่เราต้องการให้มันทำก็คือช่วยวางแผนเที่ยวเชียงใหม่3วัน2คืนคำที่ 3 ตัว C ก็คือให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเรามีรายละเอียดอะไรอีกบ้างที่ต้องการเดินทาง2คนงบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับสายคาเฟ่สายกินและสุดท้ายคือรูปแบบข้อมูลที่ต้องการครับขอสรุปเป็นตารางพร้อมใส่ช่วงเวลาและชื่อร้านครับอันนี้ครบ4คำเต็มๆเลยครับลองมาดูกันครับมาแล้วครับแผนเที่ยวเชียงใหม่3วัน2คืน2คนงบ 5,000 บาทครับ AI ก็จัดมาให้เป็นตารางเที่ยวแบบนี้เลยครับวันแรกนะครับช่วงเวลากี่โมงไปที่ไหนครับใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแจกแจงมาครบถ้วนเลยครับเราจะเห็นว่าแต่ละที่แต่ละร้านเนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบที่เราต้องการนะครับเป็นร้านกาแฟไปเที่ยวคาเฟ่ต่างๆครับตลาดเปิดท้ายสายชิลสายท่องเที่ยวครับและมีสรุปรายละเอียดให้ด้วยครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้อมูลที่มันตอบมาจากตอนแรกที่เราถามสั้นๆกับตอนหลังที่เราใส่ context หรือว่าใส่ข้าวของเราเข้าไปให้เต็มอิ่มเนี่ย AI ก็ตอบได้ชัดเจนและตรงใจมากขึ้นนั่นเองครับข้าวของ AI จานนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกสายอาชีพครับผมลองร่างเป็น framework มาไว้คร่าวๆประมาณ 4-5 รูปแบบเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์และแคปชั่นนะครับเผื่อใครอาจจะเอาไปลองใช้งานจริงได้เลยครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับสำหรับสายคอนเทนต์นะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับอาจจะกำหนดให้ AI เป็นนักเขียนคอนเทนต์มืออาชีพนะครับช่วยคิดแคปชั่นให้กับกลุ่มนี้ขอภาษาแบบนี้นะครับเป็นต้นหรืออาจจะเป็นสายออฟฟิศครับให้บทบาทคุณเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งด้านการจัดระบบบริหารเวลาครับให้ช่วยวางแผนตารางงานหรือแม้กระทั่งสำหรับสายสุขภาพก็มีได้เหมือนกันนะครับกำหนดบทบาทให้เป็นโค้ชฟิตเนสหรืออะไรอย่างนี้นะครับให้แนะนำรูปแบบการใช้ชีวิตหรือการออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งสำหรับสายเรียนรู้หรือสายที่ต้องการพัฒนาตัวเองครับก็สามารถกำหนดให้ AI เป็นครูผู้ช่วยอธิบายครับให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับการคุยกับ AI ให้ได้คำตอบที่ตรงใจเนี่ยอาจจะต้องมอบข้าวให้กับมันสัก4คำครับ4คำที่ว่าก็คือ RICE นะครับ Role กำหนดบทบาทให้กับมันให้ชัดเจนนะครับ I Instruction นะครับบอกให้ชัดเจนว่าต้องการให้มันทำอะไรครับ C Context นะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบถ้วนให้มันรู้ว่าเรากำลังอยู่ในบริบทแวดล้อมแบบไหนนะครับและ E คือ Example ครับคือบอกให้ชัดเจนว่าเราต้องการข้อมูลในรูปแบบไหนครับถ้าเราให้ข้าว AI ครบ 4 คำแบบนี้ก็รับรองว่า AI จะตอบโจทย์ตรงใจให้กับสิ่งที่เราถามได้อย่างแน่นอนครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับติดตรงไหนสงสัยตรงไหนคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครมีเทคนิคอันไหนจะมาแชร์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับและเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมีเทคนิคหรือว่าโปรแกรมตัวไหนมาแนะนำกันอีกรอติดตามกันได้เลยครับ